สามสองจะขั้นที่อยู่เลย
เอาแล้ว
พูดเหม็นอับเลย
คือเอาเอาแล้ว
แล้วไอ้เหี้ยอะไร
เอาเอาดิเอา
นี่ครับเจอนี่นะครับเราวันนี้ Navigator เราต่อไปนี้เราจะดูเส้นทางนะครับที่เราเข้ามาน้ำตกเมื่อตะกี้นะครับที่เราเปิดดำเนินต้นรายการให้ดูนะต่อไปนี้จะเป็นเส้นทางที่ฮาริโหดของอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เชิญชมครับ
เชิญชมได้เลยครับ ไปกับเราเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งหนีพูดสโลแกนหน่อยดีวะนี่ไปกับเรา Navigator ครับนี่
คนขับครับ
เนี่ยครับจะถ่าย
ถ่ายทางได้แล้ว
มือไม่นิ่งนะครับ
มึงอธิบายให้ดูสิ
อีกนี้
ดูได้เปล่าตรงนี้
อันนี้เส้นทางชันประมาณ ยี่สิบห้า องศาครับ ต่อด้วยเลี้ยวขวาเกียร์สอง ตอนนี้
เรื่อย
เกียร์สองขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ไปที่ที่ที่โฟวิวนะ กี่องศาครับ
อันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสี่แปดเจ็ด องศานะครับ
ไม่ขึ้นนะครับ
ต้องเกียร์หนึ่งนะครับ Navigator by Tik นะครับ
มีโฆษณาด้วย
ไปที่ถูก
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่เรามือ
สังเกตกล้องนะครับ มันอยู่ไม่นิ่งทีเดียว
มันครูขามากครับ
ทางขามากครับ
ทางอะไรนะ
ทางขามาก
แขนดีกว่าขาขา ไม่อยากพูดอะไรว่าอย่างอื่นไง
อ๋อ อ๋อทางขวามาก เออได้ได้ต่อไปจะพูดคำนี้แล้วนะ
อะไรก็ได้แขนก็ได้
ไอ้ขา
ตรงนี้จะเป็นทางลงครับ
ไอ้แข
กี่องศาครับ อ๋อที่สภา กี่องศาครับ
สะพานน่ากลัวที่สุดแล้ว
สะพานไม้มอนนะดิ
และเรากำลังจะผ่านสะพานไม้ครับ ซึ่งไม่มีอะไรมากนอกจากไม้ไผ่แปดต้นนะครับ
ทำอะไร
ดูสังเกต เบาเบาๆนี่คือเสาค้ำยันของสะพานครับ ไม้ไผ่อย่างเดียว
รอดแล้วครับกูรอดแล้วครับกลับกรุงเทพครับ
น้ำหนักสองตันกว่านะครับรถคันนี้กับไม้ไผ่แปดต้น
สวัสดีวะ
เอาละครับเลือกไม่ถูกครับซ้ายกับขวาไปขวานะครับ
แล้วเบาเบี้ยวขวานะครับ
แต่ก็ถูกเหมือนกันครับ
ซูมออกไหมเนี่ยมึงซูมเข้าเนี่ย
ซูมเข้านะครับ
ซูมออกดิ
ซูมอิน
จะได้เห็นภาพทั้งหมดของเส้นทางซูมออก ซูมออก พี่กดซูมออกดิ
บอกมันก็ไม่ชัดสิวะ
เอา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 ระบบแมนนวลซูม
ช่วงนี้ลงเขานะครับ
เป็นของเราไปแล้วเป็นของไอ้ยืนโหนไปแล้ว
กลายเป็นของเราแล้วเนี่ย
ครั้งหน้ามาเราจะต้องทำป้ายติดมาด้วยไปไหนเราจะต้องไปไปปักไว้ตรงนั้น
เออใช่
น้ำตกเรา
อย่าลืมทักป้ายไกด์ให้เปาด้วย
เราไปไปเชียงใหม่เราจะเอาป้ายไปด้วย
ช่วงนี้เราจะขึ้นเขา
ป้ายเต็ม
ขึ้นเขากันประมาณสี่สิบห้าองศานะครับเกียร์สองมาเลยทีเดียวครับ เกียร์สองนะครับ
ไหวไหมครับ หาด้านโชเฟอร์ที่เหลือ
จะเหลือแล้วครับรถเบาแรงมาก รถแรงทีเดียวครับโอ้โห เกียร์สามเข้าไปแล้วครับ
ไม่มาครับ
ระยะทางไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรใช้เวลาวิ่งหกนาทีนะครับ เราลองดู
วันนี้ไม่เอาเครื่องมา
แล้วเราก็กำลังจะผ่านสะพานไม้ไผ่อีกครั้ง แต่นี้ดูก็ไม่ดีเท่าไหร่ ขึ้นเขาอีกสามสิบองศาครับไปแล้วอ๋อเกียร์สอง แล้วก็กำลังขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับ ในระดับความสูงอยู่ที่สามพันฟิตครับขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆครับเกียร์สองครับ จะจะพ้นแล้วครับจะพ้นแล้วครับจะถึงทางออกแล้วครับอุ้ย จะถึงแล้วครับ ไหวไหมครับไม่ไหวครับต้องเกียร์หนึ่งแล้วครับ ไม่ไหวครับ แหมโชเฟอร์โชเฟอร์ผมสุดยอดครับ
เอาใส่เกียร์ไม่ถูกเลย
เอาใส่เกียร์ไม่ถูกแล้วครับเอารถจะดับเกียร์หนึ่งโอ้โหหลุดไปได้ครับ แม่ สุดใช่ครับ เอาโน้ตชื่อ
ถ่ายป้ายด้วยถ่ายป้าย
สุดละ
นี่ก็สุดทาง
ถ่ายแบบป้าย
ไปต่อได้
จะไปต่อได้นะครับเป็นทางของที่พักเรานะครับ
ตรงนี้ก็ชัน
ก็เชิญชมกันต่อไปกับเรา Navigator
ช่วงนี้ก็ชันสุดยอดนะครับติดกันสามกิโลเมตร
เดี๋ยวสังเกตใส่เครื่อง
เกียร์สามไปแล้วครับเกียร์สามไปแล้วครับ
รอดเลย
หักขวาครับ
ขายเลยตะคิวเว้ย
สวย เหยียบคันเร่งกันตะคริวกินนะครับ โหอันนี้ชัน สี่สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด เมตรเฮ้ยไม่ใช่ครับองศาฟาเรนไฮต์
แดงครับ
เกียร์สามไม่ได้แล้วครับสองแล้วครับเปลี่ยนเป็นสองแล้ว เรากำลังจะขึ้นเขาอีกแล้วครับ สูงอีกแล้วภูเขาสูงอีกแล้ว ขึ้นไปแล้วครับ ไปแล้ว ซูมตูดเลยนะครับมอไซค์ ซูมตูดเลย เรากำลังจะวิ่งลงมอนะครับลงอะไรบ้านเล็กลงอะไร ลงเนินดีกว่า โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ โอ้ ไม่ใช่นะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับเป็นภาษาฝรั่งเศส
ภาษาสเปน
เอาเป็นภาษาสเปนด้วยเป็นพ้องเสียงครับพ้องเสียง เราเราจะวิ่งทางตรงแล้วนะครับ
เข้าใจเข้าใจป่ะปุ๋ย
อันนี้ก็จะถึงบ้านพักแล้วครับ ก็
วันนี้ครับเราผมรายการ Navigator ก็ต้องหมดเวลาลงแล้วครับ ติดตามชม Navigator ใหม่ได้ วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับคลิปหน้าเจอกันครับเชียงใหม่ครับไปกับเราบายบาย Navigator ครับ